สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้งตัว Tenda W สามศูนย์แปด R นะครับ ในโหมด WISP Router นะครับ เริ่มต้นให้ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ในที่นี้ผมใช้ Google Chrome นะครับ หลังจากเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าต่างล็อกอินตัวนี้นะครับ หน้าต่างล็อกอินให้ใส่ password อันนี้เราไม่ต้องสนใจมันนะครับ ให้เปิดให้ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ให้พิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง เข้าไปใหม่นะครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่หน้าของ Tenda นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้า Tenda แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Advanced Setting นะครับ หลังจากที่เข้าไปใน Advanced Setting แล้วเนี่ย จะอยู่ตรงหน้า System Status นะครับ ให้เราไปที่ WAN Setting อันดับแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นตรงโหมดเนี่ย Default มันจะเป็นโหมด พี พี โอ อี นะครับ ให้เปลี่ยนจาก พี พี โอ อี เป็น ดี เอช ซี พี นะครับ จากนั้นให้เรากดโอเคนะครับ หลังจากที่เรากดโอเคแล้วนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อ WAN Medium Type นะครับ ในหัวข้อ WAN Medium Type นะครับจะมีอยู่ สอง ตัวเลือกด้วยกันนะครับ ก็คือ Wireless WAN กับ Wide WAN นะครับ Default จะอยู่ที่ Wide WAN นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก Wide WAN นะครับ เป็น Wireless WAN นะครับ หลังจากเราเลือก Wireless WAN แล้วเนี่ยปุ่ม Open Scan นะครับ มันจะสามารถทำการคลิกได้นะครับ ให้เราคลิก Open Scan หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากคลิก Open Scan แล้วเนี่ย ถ้ามันยังไม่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 มีชื่อสัญญาณโชว์นะครับ ให้เราคลิก Close Scan แล้วคลิก Open Scan อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเราคลิก Close Scan คลิก Open Scan เสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นชื่อสัญญาณมานะครับ ให้เราเลือกชื่อสัญญาณที่เราต้องการ Connect นะครับ ในในการสาธิตนี้ผมจะ Connect กับตัว Tenda ดับเบิลยู สามร้อย ดี นะครับ ให้เราคลิกเลือกนะครับ Tenda ดับเบิลยู สามร้อย ดี นะครับ เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างว่า Are you sure to connect to this เอ พี นะครับ มันก็คือจะถามมาว่าต้องการ connect กับสัญญาณตัวนี้ใช่หรือไม่ แล้วก็ตอบตกลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาดูด้านบนนะครับตรง เอส เอส ไอ ดี เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นชื่อ เอส เอส ไอ ดี ของสัญญาณที่เรา connect นะครับ ส่วน Wireless WAN เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นช่องสัญญาณเดียวกับตัวที่เรา connect นะครับ Security Mode นะครับ อันนี้ให้เราดูจากสัญญาณที่เรา connect นะครับว่ามันโชว์เป็นโหมดอะไรนะครับ อย่างผมเนี่ยตัว Tenda ดับเบิลยู สามร้อย ดี เนี่ยตั้งเป็น ดับเบิลยู พี เอ ไว้นะครับ เราก็ไปเลือก Security Mode เป็น ดับเบิลยู พี เอ พี เอส เค นะครับหลังจากเราเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมี ดับเบิลยู พี เอ Algorithm ขึ้นมานะครับ ซึ่งที่เราตั้งไว้เนี่ย เราตั้งเป็น ที เค ไอ พี and เอ อี เอส นะครับ ส่วน key นะครับ ก็คือใส่ password ของ Wireless ของตัว ดับเบิลยู สามร้อย ดี ที่เราไปตัวที่เราจะเกาะอะครับ เราก็ใส่ password ที่เราใส่ที่เราตั้งไว้อะครับ อย่างตัวนั้นผมตั้งเป็น สองสามสี่ห้า ศูนย์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราใส่ password เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดโอเค นะครับ Router จะทำการ reboot นะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ ให้มัน reboot ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็ให้มันรอ reboot ให้เสร็จก่อน
มันเป็น ผมคุยกับเมื่อกี้ที่ผมดูมันเป็น ชิปคอคอมอะนะ ส่วนใหญ่เป็นชิป มันจะตามรุ่นกันแต่ว่า อ่า คือ โดยรวมของตัวชิปเนี้ย
หลังจากที่ reboot เสร็จนะครับ จะกลับมาที่หน้าเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Advanced Setting อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเข้า WAN Advanced Setting นะครับ ให้เราดูนะครับ ตรง WAN Status ถ้า Connection Status แสดงเป็น Connect ได้ WAN ไอ พี มานะครับ ได้ Gateway มานะครับ ก็ เป็นอันใช้ได้นะครับ ทีนี้การ test ให้เราเปิดแท็บขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งนะครับ เราเข้านะครับเว็บไซต์นะครับ ก็คือในที่นี้ผมจะเข้าไปที่เว็บ Tenda นะครับ ครับผม นะครับ ถ้าเข้าได้ก็คือตรงนี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ พร้อมใช้งานได้แล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ